เรื่องคุณไสยยาแฝด เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่เอกได้รับฟังมาจากน้องที่รู้จักกันชื่อคุณเนตร เป็นเรื่องเกี่ยวกับเสน่ห์ยาแฝด คุณเนตรมีพี่สาวชื่อว่าพี่ฟ้า ตั้งแต่เกิดมาคุณเนตรไม่เคยเห็นพี่ฟ้ามีแฟนเลยสักคน ไม่มีใครที่สนใจพี่ฟ้าเลย เพราะพี่ฟ้าจัดว่าหน้าตาค่อนข้างขี้เหร่ ครอบครัวของคุณเนตรมีด้วยกันสามคน คือคุณแม่ คุณเนตร และพี่ฟ้า สองพี่น้องเติบโตมาด้วยกันจนเรียนจบ ทั้งสองก็แยกย้ายกันไปทำงาน ตอนนั้นคุณเนตรยังอาศัยอยู่กับคุณแม่ที่บ้าน ส่วนพี่ฟ้าได้ไปทำงานอยู่ที่อำเภอศรีราชา นานๆทีจะเดินทางกลับมาที่บ้านสักครั้ง แต่ก็ยังมีโทรมาคุยกันอยู่บ้าง จนอยู่มาวันหนึ่ง คุณแม่ได้มาบอกกับคุณเนตรว่า เนตรรู้ไหมว่าพี่ฟ้าท้อง คุณเนตรก็งงว่าพี่ฟ้าไปท้องกับใคร เพราะตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาพี่ฟ้าไม่เคยมีแฟนเลย ซึ่งแม่ก็งงเหมือนกัน ไม่รู้ว่าพี่ฟ้าไปท้องกับใคร แต่พี่ฟ้าบอกกับแม่ ว่าจะกลับมาอยู่บ้าน แม่ก็เลยไม่ได้ถามไถ่อะไรมาก เพราะเดี๋ยวพอพี่ฟ้ากลับมาบ้านก็คงจะเล่าให้ฟังเอง ผ่านไปสิบวัน พี่ฟ้าก็เดินทางกลับมาอยู่ที่บ้าน พี่ฟ้าเข้ามาคุยกับคุณแม่และคุณเนตร จึงได้รู้ว่าพ่อของเด็กไม่ยอมรับเด็กในท้อง นั่นทำให้พี่ฟ้าเสียใจมาก จึงตัดสินใจลาออกจากงานกลับมาอยู่บ้าน ด้วยความสงสัยคุณเนตรจึงถามพี่ฟ้าว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไอ้ที่ไม่ยอมรับเนี่ยหมายความว่ายังไง พี่ฟ้าจึงเล่าให้ฟังว่า ผู้ชายคนนี้คือผู้ชายคนแรกของพี่ เราคบกันได้สักพัก ถึงย้ายมาอยู่ด้วยกันจนพี่ท้อง พี่เลยบอกผู้ชายแต่ผู้ชายกลับบอกว่า เธอไปนอนกับใครมาหรือเปล่า ลูกในท้องอาจจะไม่ใช่ลูกของเราก็ได้ ด้วยความเสียใจบวกกับความคับแค้นใจ พี่ฟ้าจึงเก็บเรื่องนี้ไว้คนเดียว และตัดสินใจลาออกจากงานกลับมาอยู่บ้าน จนกระทั่งหลายวันผ่านไป วันนั้นเป็นวันศุกร์ มีผู้ชายรูปร่างหน้าตาดีมากมาหาพี่ฟ้าที่บ้าน คุณเนตรก็งงว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร แต่จากที่จับใจความที่คุยกัน ทำให้รู้ว่าผู้ชายคนนี้คือพ่อของเด็กในท้องของพี่ฟ้า คุณเนตรก็ดีใจที่หลานจะมีพ่อแล้ว จึงไม่ได้สนใจอะไร ผู้ชายคนนี้มานอนอยู่กับพี่ฟ้าที่บ้านได้สามวัน เขาก็ขอพี่ฟ้าแต่งงาน หลังจากนั้นก็อยู่กินกันมาตามปกติ แต่เขาจะมาหาพี่ฟ้าเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ พอเช้าวันจันทร์เขาก็จะขับรถกลับไปทำงานที่ศรีราชา ส่วนตัวพี่ฟ้าที่ไม่ได้ทำงานอะไร อยู่บ้านเลี้ยงลูกอย่างเดียว ในช่วงที่ผู้ชายคนนี้กลับมาอยู่ที่บ้านกับพี่ฟ้า คุณแม่รู้สึกไม่ชอบใจผู้ชายคนนี้ ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอ้ที่ไม่พอใจเนี่ยไม่พอใจเพราะอะไร คุณแม่ก็เลยย้ายออกไปอยู่กับญาติแทนที่ต่างอำเภอ จึงเหลือแค่สองคนพี่น้องที่อยู่บ้าน และพี่เขยที่จะมาอยู่กับพี่ฟ้าในทุกๆวันศุกร์ มีอยู่มาวันหนึ่งเริ่มพลบค่ำแล้ว คุณเนตรได้ยินเสียงพี่เขยหัวเราะดังมาก ซึ่งตั้งแต่พี่เขยมาอยู่ คุณเนตรไม่เคยได้ยินเสียงหัวเราะอะไรแบบนี้มาก่อนเลย บางทีตกกลางคืนก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเอาเล็บมาขูดรอบข้างฝาบ้าน บางทีก็ได้ยินเสียงบานเกล็ดหน้าต่างดังแก๊กแก๊ก แต่คุณเนตรก็ยังไม่ได้คิดอะไร จนกระทั่งวันนั้นขณะนอนอยู่ คุณเนตรได้ยินเสียงหัวเราะดังมาจากในครัว หัวเราะแบบมีความสุข คุณเนตรก็กะว่า จะไปแอบดูหน่อยว่าใครกันที่หัวเราะดังขนาดนี้ คุณเนตรค่อยๆเดินย่องไปที่ห้องครัว ภาพตรงหน้าที่เห็นคือ พี่เขยกำลังนั่งกินข้าวอยู่ แล้วมีร่างร่างหนึ่งเป็นผู้หญิง ไม่ใส่เสื้อผ้า ผมยาวถึงพื้น นั่งยองๆอยู่บนโต๊ะอาหาร และกำลังหยิบอาหารในจานของพี่เขยกิน คุณเนตรก็ตกใจร้องเฮ้ยออกไป จนต้องรีบเอามือปิดปากตัวเอง ร่างนั้นเหมือนรู้ว่าคุณเนตรเห็นมัน มันค่อยๆหันหน้ามามองเนตร ด้วยความกลัวเนตรจึงหลับตาลง แล้วลืมตาขึ้นดูชัดๆอีกที ปรากฏให้เห็นว่าร่างนั้นคือพี่ฟ้า แต่พอขยี้ตาดูอีกที ร่างนั้นก็หายไปแล้ว คุณเนตรก็ยังคิดว่าตัวเองน่าจะตาฝาดไป จึงเก็บเรื่องนี้เอาไว้คนเดียว จนอยู่มาได้สักระยะหนึ่ง คุณเนตรก็สังเกตว่าสีหน้าของพี่ฟ้าเริ่มมีความเครียดแฝงอยู่ เหมือนมีอะไรที่ไม่สบายใจ คุณเนตรก็เลยถามพี่ฟ้าว่า เป็นอะไรหรือเปล่า ทะเลาะกับพี่เขยหรอ เปล่า พี่ไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน อ้าว แล้วพี่เป็นอะไร พี่ไม่สบายใจอ่ะ พี่มีเรื่องอะไรจะสารภาพให้เราฟัง โอเค พี่มีอะไรไหนพูดมาสิ ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่พี่เขยยังทำงานอยู่ที่ศรีราชา พี่ฟ้าเล่าให้ฟังว่า รู้ไหมว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงกลับมาหาพี่ ทำไมหรอ เพราะพี่ไปทำเสน่ห์ยาแฝดมา เพื่อที่จะให้ผู้ชายคนนี้กลับมาอยู่กับพี่ เพราะความแค้นที่โดนดูถูก อ้าว ในเมื่อเขาก็กลับมาแล้วนี่ แล้วพี่เครียดเรื่องอะไร สิ่งที่พี่เครียดก็คือ หลังจากที่สามีกลับมาหาพี่แล้วมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ ตอนที่นอนอยู่ด้วยกันบนเตียง พี่มักจะได้ยินสามีร้องออกมาเหมือนมีความสุข เสียงเหมือนคนกำลังมีเพศสัมพันธ์ พี่จึงค่อยๆหลีตามองดูสามีว่าเป็นอะไร แล้วสิ่งที่พี่เห็นก็คือ ผู้หญิงร่างดำๆผมยาว ไม่ใส่เสื้อผ้า ในตาสีขาวโพลน นั่งอยู่บนร่างของสามีพี่ และกำลังมีเพศสัมพันธ์กับสามีอยู่ พอพี่เห็นแบบนั้นพี่ก็ตกใจและผู้หญิงคนนั้นก็หันมามองพี่ จากนั้นก็เอื้อมมือมาปิดปากพี่เพื่อไม่ให้พี่ส่งเสียงร้อง จนพี่หมดสติไป เช้าวันจันทร์หลังจากที่พี่ตื่นขึ้นมา แล้วสามีพี่ต้องกลับไปทำงาน พี่ก็คิดว่าเมื่อคืนพี่แค่ฝันไปหรือเปล่า สิ่งที่พี่เห็นเมื่อคืนมันคืออะไร จึงเก็บเรื่องนี้เงียบๆไว้คนเดียว จนผ่านไปอีกหนึ่งสัปดาห์ เหตุการณ์เดิมก็เกิดขึ้นอีก แต่ครั้งนี้พี่ตื่นมา พบว่าสามีหายไปจากเตียง แต่พี่ยังคงได้ยินเสียงร้องอยู่ภายในห้องนอน พี่จึงลุกขึ้นจากเตียง ชะเง้อมองไปตามต้นเสียง ปรากฏพี่เห็นสามีลงไปนอนอยู่ที่พื้นข้างเตียง แล้วก็มีผู้หญิงคนนั้นเปลือยกายทั้งตัว กำลังนั่งค่อมอยู่บนตัวของสามีพี่ เพื่อมีเพศสัมพันธ์กันอยู่ ด้วยความตกใจ พี่ก็เลยส่งเสียงร้องกรีดออกมา แล้วมือของผู้หญิงคนนั้นก็ยืดมาบีบคอพี่จนพี่หมดสติไป เช้ามาสามีก็ขับรถกลับไปทำงานที่ศรีราชาตามปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณเนตรเลยถามพี่ฟ้าว่า แล้วที่พี่ไปทำเสน่ห์มาเนี่ย อาจารย์เขาให้อะไรพี่มาบ้าง พี่ฟ้าก็เลยบอกว่า ให้รูปปั้นดินคนสองคนคู่กันที่พันด้ายสายสิญจน์มีผ้ายันเศษเส้นผม เศษเสื้อผ้าของพี่เขย และทั้งหมดถูกห่อด้วยผ้าขาวผืนหนึ่ง คุณเนตรก็เลยถามว่า แล้วพี่ฟ้าเก็บผ้าห่อนี้ไว้ที่ไหน พี่ฟ้าก็เลยพาคุณเนตรเดินไปดูที่ด้านหลังบ้าน ปรากฏว่าพี่ฟ้าได้นำของเหล่านี้มาฝังไว้ที่ด้านหลังบ้านนั่นเอง จากนั้นทั้งสองก็ช่วยกันขุดมันขึ้นมา แล้วนำห่อผ้านี้ไปยังวัดที่นับถือ พอไปถึงพี่ฟ้าก็ได้เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้พระอาจารย์ท่านฟัง เมื่อฟังจบ ท่านก็ไม่รู้ว่าจะแนะนำอย่างไร เพราะท่านไม่ได้เป็นพระสายนี้ ท่านก็เลยตัดสินใจทำพิธีสวดบังสกุล ทอดผ้าบังสกุล และก็นำของพวกนี้ไปเผาที่เมรุเผาศพ หลังจากเผาทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย พระอาจารย์ท่านก็ให้พี่ฟ้าและเนตรนำขี้เถ้าขี้ผงไปลอยอังคารในแม่น้ำ หลังจากทำทุกอย่างเสร็จสิ้น ทั้งสองก็กลับมาที่บ้าน แล้วพี่ฟ้าก็ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนของสามี โทรมาบอกว่า สามีประสบอุบัติเหตุชนประสานงานกับรถสิบล้อ เสียชีวิตคาที่ นั่นทำให้พี่ฟ้าช็อกจนกรีดร้องออกมา ไม่หยุด เหมือนคนที่เสียสติไปแล้ว พี่ฟ้าได้แต่คิดโทษตัวเองว่า หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นเพราะตัวเองนำของเหล่านั้นไปทำพิธีหรือเปล่า จึงทำให้วิญญาณผีตายโหงหรือผีพลายมาเอาชีวิตของแฟนไป พี่ฟ้าเครียดหนักจนสติไม่อยู่กับร่องกับรอย คุณเนตรก็เลยโทรไปหาแม่ บอกว่าพี่ฟ้าตอนนี้กลายเหมือนเป็นคนเสียสติไปแล้ว พี่ฟ้าคุมสติตัวเองไม่อยู่ และตัวคุณเนตรเองก็ต้องออกไปทำงาน จึงไม่มีคนดูแลพี่ฟ้า แม่ก็เลยจำเป็นต้องกลับมาอยู่ดูแลพี่ฟ้าที่บ้าน ผ่านไปได้ประมาณเจ็ดวัน หลังจากเสร็จสิ้นงานศพของสามี ด้วยความที่คุณเนตรเป็นห่วงพี่สาว จึงไม่อยากให้พี่ฟ้านอนคนเดียว ตอนกลางคืนคุณเนตรก็เลยไปนอนที่ห้องกับพี่ฟ้า พี่ฟ้าจะนอนอยู่บนเตียง ส่วนคุณเนตรนอนที่พื้น ซึ่งตรงปลายเท้าคุณเนตรจะมีตู้เสื้อผ้า และที่ประตูเสื้อผ้าก็จะมีกระจกบานใหญ่ติดอยู่ ระหว่างที่คุณเนตรกำลังนอนหลับอยู่ ไม่รู้ว่าดึกแค่ไหน คุณเนตรได้ยินเสียงพี่ฟ้าร้องโวยวายขึ้นมากลางดึก จึงพยายามพยุงตัวเองขึ้นมามองพี่ฟ้าที่นอนอยู่บนเตียง แต่คุณเนตรกลับไม่สามารถขยับตัวได้ ทันใดนั้นพี่ฟ้าก็ตะโกนขึ้นมาว่า ช่วยด้วยช่วยด้วย เนตรกลัวว่าพี่ฟ้าจะโดนผีอำ จึงใช้เรี่ยวแรงที่มีทั้งหมดพยายามพยุงตัวเองขึ้นมา พร้อมกับพูดในใจด้วยว่า พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยลูกด้วย หลังจากที่นึกถึงพ่อแม่จู่ๆคุณเนตรก็รู้สึกมีแรงขึ้นมา พยายามพยุงตัวขึ้นนั่ง เอาหมอนหนุนหลังพิงข้างฝาบ้าน มองไปที่กระจกปลายเท้าตัวเอง เงาสะท้อนในกระจกเผยให้เห็นร่างของผู้หญิงเปล่าเปลือย ผมยาวตัวดำปี๋ ซึ่งเป็นร่างเดียวกับที่เนตรเห็นในห้องครัววันนั้น กำลังเอามือกดล็อกตัวคุณเนตรเอาไว้ เพื่อที่จะไม่ให้คุณเนตรลุกไปช่วยพี่ฟ้า ตอนนั้นคุณเนตรขยับได้แต่คอ ซึ่งพยายามหันหน้าไปมองพี่ฟ้าที่นอนอยู่บนเตียง เห็นพี่ฟ้ากำลังเอามือทุบท้องตัวเอง พร้อมกับบอกว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันไม่อยากทำ ช่วยฉันด้วย ฉันเจ็บ แต่พี่ฟ้าไม่ได้ทำร้ายตัวเองนะ หากแต่เป็นมืออีกข้างหนึ่งของผู้หญิงคนนั้น กำลังจับมือของพี่ฟ้า ทุบลงไปที่ท้อง ทุบแล้วทุบอีก จนเลือดของพี่ฟ้าไหลออกมาเต็มเตียง สักพักพี่ฟ้าช็อกหมดสติไป แล้วตัวของคุณเนตรก็หมดสติตามไปอีกคน ตอนเช้าคุณเนตรรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเห็นพี่ฟ้านอนจมกองเลือดอยู่บนเตียง จึงรีบนำตัวพี่ฟ้าไปส่งโรงพยาบาล จนไปถึงโรงพยาบาลพี่ฟ้าปลอดภัยดี แต่เด็กในครรภ์ไม่รอด สรุปพี่ฟ้าแท้งลูก พี่ฟ้ากลายเป็นคนสติสตังค์ไม่สมประกอบร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนในบ้านเริ่มเครียดกันหมด เมื่อพี่ฟ้าเป็นแบบนี้ จึงทำให้คุณแม่พี่ฟ้าไม่สามารถไปไหนได้เลย ต้องคอยดูแลพี่ฟ้าอยู่ที่บ้านอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา บ่อยครั้งที่พี่ฟ้าจะชอบร้องไห้และบอกว่า แม่จ๋ามันมาเอาลูกฉันไปแล้ว นอกเหนือจากนี้แล้ว พี่ฟ้ายังชอบจิกท้องทุบท้อง จิกตัวเองจนเนื้อหลุด แล้วเอาเนื้อที่หลุดออกมาใส่ปากกินอีกด้วย แต่ที่หนักยิ่งกว่านั้นคือ พี่ฟ้าพยายามที่จะทำลายอวัยวะเพศตัวเอง โดยการจกเข้าไปในอวัยวะเพศตัวเอง จนเลือดออกติดมือ จากนั้นแกก็กินเลือดสดๆ ทุกวันนี้ทำได้เพียงรักษาพี่ฟ้าไปตามอาการ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น คุณเนตรบอกทุกวันนี้ลำบากมาก ต้องดูแลทั้งคุณแม่และพี่ฟ้า ที่ปัจจุบันได้กลายเป็นคนเสียสติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนี่คือเรื่องราวทั้งหมด สุดท้ายอยากจะบอกว่ามันก็แค่รักชั่วครั้งชั่วคราว ใครที่คิดจะทำเรื่องแบบนี้อย่าทำโดยเด็ดขาด อะไรที่มันไม่ใช่ของเราก็ปล่อยมันไป เพราะทุกอย่างมันไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ สิ่งที่ได้มามันต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่าง หรือไม่ก็มีของแถมติดมาด้วยแน่นอน การที่พี่ฟ้าทำแบบนี้เท่ากับรับผีเข้ามาอยู่ด้วย สุดท้ายตัวเองก็กลายเป็นบ้าเป็นหลังกันไป ต้องเสียทั้งแฟนเสียทั้งลูก แถมตัวเองยังกลายเป็นคนเสียสติ แล้วคนในครอบครัวก็ต้องมานั่งเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ต้องมาคอยดูแลกันจนลำบากไปตามๆกัน จงจำไว้พ่อแม่กว่าจะเลี้ยงเรามาจนโต เราอย่านำชีวิตของเราไปผูกติดกับใครอื่น หรือบางสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ควร หากใครไม่รักเรา ก็ขอให้ตัวเองรักตัวเองดีกว่า ในเมื่อมันผิดพลาดไป เราก็ต้องดูแลตัวเอง เพราะตั้งแต่เด็กจนโตเรายังโตมาได้ นับประสาอะไรกับผู้ชายคนเดียวที่ทิ้งเราไป เราถึงจะอยู่ไม่ได้ล่ะ จริงไหม